สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตงตงออนทัวร์ จะพาทุกคนไป บ้านดอยครับ อันนี้ อ่ามาในฟอร์มอ่าทำงานนะครับ เพื่อนของว่ามา สำรวจไอโอดีนในผู้สูงอายุกับเด็ก สามถึงห้า ปีนะครับ ไปครับ
การสำรวจและสอบถามครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวังโรคขาดสารไอโอดีนของผู้สูงอายุนะครับ
นี่มันมันบอกว่าผสมไอโอดีน
อ๋อ
นี่นะ
อ๋อ
เอออันนี้มีไอโอดีนโอเคใจได้
อืม
เนาะ แต่เกลือเนี่ยผ่าน
อันนี้กินได้เหรอ
อันนี้ใส่ได้
อันนี้มันกินเหรอ
อันนี้อันนี้น้ำมันนี่บะเกียว
อ๋อ
ถ้าเป็นไอโอดีนมันมันก็คือเกลือเนาะเอาง่ายๆถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยต้องมองว่าเกลือ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ละไม่ละ
เนาะเกลือที่มันมีรสชาติเค็มๆอันเนี้ยมันบะเค็มเอาเอาบอกว่าจะเป็นอย่างเนาะ
อืม มันเป็นยังเนาะ
เออ
ค่ะ
น้ำมันนี่กินได้แต่บัดให้ใส่นัก
อืม
เนาะ เกลือ อันเนี้ยเขาเมื่อกี้ มันเป็นเกลือกระสอบมันก็
อืม
มีกระสอบมีมีถุงมีหน่อย
ทุ่งนะ อ่ะก็ทราบว่ามีละ
ถุงมันมีละ
อ๋อถุงมันมีละควางรู้ละ
ถุงสีหยังสีขาว
เออสีขาวนี่นะ
เป็นกระสอบสีขาวน้อยๆนี่เนาะ
เออสีขาวเออนั่นน่ะสีขาวนั่นน่ะ
เออ มันมีแต่มันจะมีน้อยมันบ่ถึง
เนี่ย
มันบ่ถึงเกณฑ์เขาเนาะ
อันนี้ลูก ถ้าเนี่ยปลาเออเอามาเกลือนี่นะ
ครับ
มาไม่ป้าเออมาป้าเอาเกลือนี่น่าเดียว
อืม
ป้าตึงไว้
อืม
อันนี้
ถ้า
กษัตริย์นี่กษัตริย์ที่กษัตริย์นี่
อ่า มันย่อย
เนี่ย
อ๋ออันนี้ผมอู้ซื่อๆเนาะครับถ้าเกลือที่แบบเนี้ยมันเป็นเกลือทะเลแต่ว่า
เออ
เพิ่นเอาไว้สำหรับเอาไว้ให้ งัวกินเนาะมันเป็นเกลือแร่มันก็เอออันนั้นน่ะมันบ่ค่อยมีมันบ่ถึงกับเฮา
เออเออไม่ละเออเออไม่ละ อืม
เนาะถ้าซื้อเฮาลงทุนซื้อตุอ่าเกลือซองน้อยๆสีฟ้าขาวหรือสีแดงหั้นนะ
เนี่ย
เนาะมันจะป้องกันเฮาได้เนาะ เอาซื้อลงทุนไปเถอะซองบ่กี่บาทเนาะเดี๋ยวถ้า สมมุติว่าที่นี่เปิ้นมีโครงการอย่างไอโอดีนแกเนาะ
อืม
ที่โรงเรียนแกเนี่ย
อืม
ผมจะมาเนาะแล้วก็จะเอาเกลือไอโอดีนมาแจกด้วย เนาะถ้ามีตังค์ครับผมจะซื้อมาแจกด้วย
เนี่ย
เนาะแต่อันเนี้ยของมึงกะ มันบ่มีเนาะ
เออ
ถ้ามันมีมันจะเป็นสีเข้มแต่อันนี้เป็นสีใสเลย
ไม่ละ เออ
เนาะ โอเคเรียบร้อย
เรียกอะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เก็บได้เลย
อันนี้อันนี้กี่ว่านะ
เก็บได้เลย ถ้าหมดอันนี้ก็ซื้อ
ลูกจุดดีเนอะ
ซื้อครับผม
เอออยู่ดีสบายนะลูกเอ้ย
ครับผม ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านขุนวงใต้นะครับ ใต้
มันเรียกโอโลเนี่ยไปโอจ้ะ
อันนี้คือเกลือที่ว่ามีสารไอโอดีน เนี่ย ถ้าหยอดแล้วมันจะเป็นสีฟ้านะครับ เนาะ อันนี้นะ เกลือปูนเนี่ย มี เกลือปรุงทิพย์เนาะชื่อเกลือปรุงทิพย์เนี่ยก็เพราะว่าเกลือ เปิ้นอันนี้มีสารไอโอดีน โอเคใจได้ ป้องกันโรคได้ เนาะ
อืมกาวดีนี่
อ่า เออถ้าเป็นสีน้ำเงินนี่นะ
กา
เนาะ อันนี้เป็นเกลือเม็ดเนาะ
เกลือมีครับ
อ่า อันนี้ก็มี อ่า ถ้ามีเป็นสีนี้ เนาะ
อันนี้กินได้หรอ
อันนี้กินได้ อันนี้มีไอโอดีน เนาะ มันก็มันก็ดูนี่เหรอ มีไอโอดีนก่อน ฮะ บ่มี อ่า อันนี้นะ นี่บ่มีนะ
ผลจากการสุ่มตรวจ เกลือในแต่ละบ้านของผู้สูงอายุนะครับ พบว่าเกลือไม่มีการผสมไอโอดีนนะครับ และก็มี บางหลังคาเรือนนะครับที่ผสมไอโอดีนนะครับ
ซื้อ ซื้อเกลือปูนมาพ่องก็ได้เนาะ เกลือเม็ดท่านอะใจได้เหมือนกันละใจให้หมดก่อนเนาะใจหมดปุ๊บแล้วก็เอาเกลือเกลือตัวเนี้ยเสริมน้อยๆ เนาะเวลาเอาแกงอย่างเงี้ย เออ
ก็คุณน่าถูกบ้านดู
บ๊ายบาย ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปรีวิว รีวิวเซเว่นบนดอยครับ <laughs>
ขนมหมดแล้ว
อ่า ไปดู เซเว่นบนดอยกันครับ อ่า
เรื่องโดนอะไรดู
อืมดีป่ะชูท่าดีป่ะ
ทางนี้มีเซเว่นเนาะ อ่า
ยังไม่ช่วยผมพ่อ
อันนี้จะเป็น ร้านค้าเล็กๆสำหรับบ้านบนดอยครับ เออ
มาไปทางนี้เนาะ
มาเขาบอกยาย
อืม
น้อย ทงหมดโบ
ไปขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ
เดินทางไปกันต่อครับไปโรงเรียนบ้านขุนวงใต้ครับ
อะไรอะไรก็ขุน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านขุนวงใต้นะครับ
ระหว่างรอเด็กๆที่กำลังทานข้าวนะครับ เราก็บอกข้อมูลให้กับคณะครูนะครับ ว่าเราจะขอเด็กสักประมาณ ห้า คนที่มีชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้ไปสอบถามผู้ดูแลเด็กแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็ ไปรับประทานอาหารของกันเพื่อที่จะเติมพลังในการทำงานต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นการเก็บสิ่งส่งตรวจปัสสาวะของเด็กน้อยทั้ง ห้า คนนะครับ ที่เราได้ทำการสอบถามผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ไหนนะขอดูวิธีกิน แอปเปิลหน่อย อันนี้กินยังไงครับ
อันนี้หนูหรือว่าหนอน
ชื่อเด็กชายอะไรครับ ดูแทนหน้า
แมวมากใช่ไหม
เสร็จภารกิจในการเก็บปัสสาวะของเด็กเพื่อไปตรวจสอบในห้องแลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาเดินทางกลับอนามัยกันแล้วครับ กดชมมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ